นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับครูเอาปลั๊กเนี่ยนะครับ เสียบเข้ากับกล่อง CDI ของเดิมเขานะครับ แล้วคาร์บูเรเตอร์ครูไม่ได้ไปปรับไปจูนอะไรเขานะครับครูกับโจอยู่ตรงนี้นะคือครูไม่มาทำคอนเทนต์หลอกลวงอะไรนะครับ คือแค่เปลี่ยนเฉพาะอะไรครับ กล่อง CDI ตอนนี้ใส่กับกล่องของเดิม ย้ำนะคือครูไม่ได้ไปปรับไปจูนไปยุ่งอะไรคาร์บูเรเตอร์เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้โจเขาติดเครื่อง ซึ่งเดี๋ยวตอนติดเครื่องเนี่ยคือครูจะต้องเอาที่มันบังแสงออกไปก่อน ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้กล่อง CDI ที่มากับรถนะครับ ท่านจะเห็นว่าตอนเนี้ย องศาจุดระเบิดล่วงหน้าเนี่ยคือมันขึ้นไปที่ max สูงสุดเลยใช่ป่ะครับ โดยที่ครูเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับคาร์บูเรเตอร์เลยนะครับ เพราะนั้นเครื่องมันจะติดแล้วเครื่องมันจะเร่งรัวๆมันจะเดินไม่นิ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้โจเขาลองเร่งเครื่องท่านดูนะฮะว่ามันจะ advance ได้กว่านี้ไหมท่านดูนะฮะลองครับ ปรากฏว่าพอเวลาเร่งเครื่องมันเหมือนเครื่องหมาย F ขยับเดินหน้าใช่ป่ะครับแทนที่ไฟมันจะแก่ขึ้นมันเหมือนกับมันกลับจะอ่อนลงใช่ป่ะครับอันเนี้ยดูอีกทีนะอ้าว เนี่ยลองครับเห็นไหมฮะ เอาเลยครับ อันนั้นนี่คือเหตุผลนะครับว่า ทำไมนะครับบางทีเนี่ย รถของเรามีปัญหาใช่ป่ะครับเครื่องมันเดินไม่นิ่งไม่เรียบแล้วเราก็จะทำไมอย่างเดียวครับรบกวนโจดับเครื่องเลยครับ เราก็จะทำไมฮะจะไปล้างแต่อะไรครับคาร์บูเรเตอร์ นั้นคลิปเนี่ยคือครูทำให้เห็นปัญหาเลยนะครับใช่ป่ะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวกล่องควบคุมอาจจะเป็นกล่อง CDI ECM ECU เนี่ยใช้ไปอุปกรณ์ข้างในมันก็ทำไมครับเสื่อม นี่คือที่มากับรถนะครับส่วนอันเนี้ยเป็นกล่องเก่านะฮะแต่เป็นกล่องของแท้เนี่ยนะฮะกล่องที่ครูเอามาใช้ลองเนี่ย Honda Dream แล้วคือครูเขียนว่า D เนี่ยเอาไว้ใช้ทดสอบเวลานักศึกษาเรียนระบบไฟเนี่ย แพงไหมกล่องของเทียมกล่องละ100 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างถ้าเราไม่มีเครื่องมือไปตรวจสอบไปพิสูจน์มันก็จะทำไมครับล้างคาบู ทำไมฮะตั้งวาล์วคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใช่ป่ะครับ นี่ตัวปัญหาแอบแฝงอยู่นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ